นู่น ไปดู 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 ตามไป อุ้ย โอ้โห โอ้โห ดู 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 ทุกคน โอ้โห นี่ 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 ดูค่ะ นู่น ยาวไปถึงนู่น แล้วก็ต่อด้วยเห็ดน้ำหมาก แล้วก็ ดี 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 นี่เห็ดน้ำหมาก สาม อ้าว สี่ ห้า อ้าว มีอีกไหมล่ะแถวนี้ นี่ไง เอาอ้อมฝั่งนี้ก่อน ถ้างั้นนะทุกคน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเวียนหัวนะจ๊ะ นี่ อ้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝั่งนี้ อู้ มีเห็ดน้ำหมากด้วย โอ้โห ไปจ้ะ เลย นี่เลย โอ้ย ดูเห็ดน้ำหมากดอกนี้นะ ดูมันกำลังขึ้นทุกคนดู นี่ ไม่รอด โอ้โห แต่ทำไมนิ่ม เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง นี่ ต่อเลยจ้า อุ้ย เอามือเปิดไปโดนซะแล้ว โอ้ย หัวหักดอกไปหมด นี่ อันนี้คือจึ้งมากดู เหลืองใช่ นะคะ แล้วก็เห็ดน้ำหมากดูค่ะ น่ารักมาก เออ อันนี้ได้ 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 แล้วก็อันนี้ล่ะ เอาอันนี้ได้ เออ น้ำหมาก อุ้ย แต่แข็งไงดอกเนี้ย แข็งได้ ได้ นี่จ้ะ ต่อด้วยน้ำหมาก โอ้ย ตรงนี้มันขึ้นเป็นกลุ่มเลยเนาะ มันขึ้นเป็นกลุ่ม เอานี่ไงดอกเล็กด้วย โอ้โห เต็ม ได้สอง เริ่ม อ๋อ อันนี้เป็นรุ่นขาเล็ก นี่ นี่ อันนี้เป็นคล้ายๆแบบกลุ่มแรกเลยอะทุกคนที่เราเก็บอะ เออ ขาเล็กแบบกลุ่มแรกแต่ว่าก็เอา นี่ โอ้อันนี้คนเหยียบ โอ้อ๋อนี่ไงรอยตัดไปละ รอยตัดไปละ ไม่ <laughs> เป็นไรอะ เราก็เอากลุ่มนี้ต่อโอ้ยดูสิ สวยมากเลยอะ ขายาว ขางาม นี่ โอ้ไซส์เดียวกันหมดเลย ไซส์เดียวกันหมดเลยจ้า นี่ แล้วก็นี่ โอ้อันนี้ติดไปกับพื้นเลย นี่จ้า โอ้ดูเขาเหยียบ โดนเหยียบนะเนี่ย ตอนแรกคนมาหาไงมันยังไม่ออกไงทุกคน มาเล็กๆก็มองไม่เห็นใช่ไหม ก็เหยียบไปเลยจ้า โอ้ยขาเล็กเกิน ขาเล็กเกิน เก็บมันอยู่คนเดียว แต่ถ้าจะให้มันต้องดอกใหญ่กว่านี้นี่ นี่ โอ้ย ถ้าเยอะความเงียบก็เริ่มครอบงำ <laughs> ถ้าเจอกลุ่มเยอะๆเหมือนกับที่สวีเดนทำไงเนี่ย ไม่นอนเฝ้าเลยเหรอทุกคนเอาจริง เพราะกว่าจะเก็บหมดอะเนาะ <laughs> ตั้งกล้องเก็บอะเนี่ยเก็บเข้าไป โอ้โห อ้าวนี่รอยใหม่ๆนะเนี่ยเขาเพิ่งมาเก็บไปนะเนี่ยทุกคนดู เนี่ยรอยตัดใหม่ๆเอี่ยมเลยเนี่ย เนี่ย น่าจะเมื่อเช้าเหรอมั้งเนี่ยเนี่ยค่ะ น่าจะเมื่อเช้าแหละแล้วเรามาช่วงบ่ายอะ มาช่วงบ่ายเราก็จะได้ดอกเล็กไปดู กองที่1กองที่2กองที่3นี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตัด อู้ หัวหลุดอ้อ โดนกิน โดนแทะดอกไปแล้ว อู้หนอน อ่ะ กองที่สอง กลุ่มที่สาม
โอ้ยดอกเห็ด <laughs> เล็กมากเลยอะ ทำไมเล็กแบบนี้ล่ะ นั่งขาจะเป็นตะคริวอยู่แล้ว โอ้ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งใกล้ๆเนี่ยแหละ ที่ลับที่ลับ แต่ไม่รู้คนไปเก็บยัง แต่คนไม่น่าจะลงไปเก็บอะ เดี๋ยวจะพาไปดู ป่าหมด
มาถึงแล้วป่าลับของเราดูจ้ะ ดอกใหญ่ โอ้ นี่ของจริง สวยงาม ค่ะ สวยมาก หันขวา นู่น โอ้ยทุกคนดูเสียดายมากเลยเนาะขึ้นลาค่ะ ดูขึ้นลา อ่ะเราก็จะเก็บไอ้ที่มันไม่ขึ้นลาโอ้เสียดาย เห็ดไม่มีน้ำอ่ะนะ อันนี้กล้องเข้าไม่ได้นะคะ อันนี้ก็แอบซีดนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าโอเค ดูค่ะ นี่ โอ้สวย ไปเดี๋ยวไปออกไปฝั่งนู้นก่อน โอ้โหเหลืองยังกระทอง สวยมาก นี่แล้วก็ข้างหน้าโอ้โห ทุกคนดู โอ้โห ดูค่ะ นู่น อันนี้คือที่ลับบีมีอยู่แค่นี้แหละเอาจริง แล้วดอกนี้มันจะได้ไหมอะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวตัดตรงนี้ออกแล้วก็ฝั่งเนี้ยได้ เดี๋ยวจะขอลงไปเก็บกลุ่มนี้ก่อนนะทุกคนดู ทุกคนสวยอะไรเบอร์นี้อะดูเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง เอ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็นข้างคลอง ดูค่ะ โอ้ฉ่ำมาก โอ้โหทุกคนสวยแบบ ไม่มีอะไรกั้นโอ้ อ้าวล้นนะ ไม่รอด ล้นอีกดอก อุ๊ปส์ โอ้โห ดูค่ะ สุด นู่นปะกลุ่มข้างหน้านี่ข้างๆกับตะกร้านี่ ทุกคนเดี๋ยวจะขอเอา ใต้มอสก่อนดูโอ้โห ทำไมลงไปแบบนี้ล่ะ โอ้โห โอ้ยไป รวมกันตรงนู้นก่อนเดี๋ยว โอ้ยลกได้อีก ลกได้อีก ชอบคลิปเก็บเห็ดฝาก กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะ ในการเก็บเห็ด <laughs> นี่ ทุกไลค์ ทุกแชร์ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ นี่ โอ้โห สุด โอ้โห ดูดอกนี้สิ เกินไปเนาะ นี่มันสองละมั้งเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ย สอง โอ้โห อีกดอก น้องนี้น่าจะยังไม่รอด ขึ้นลา ไป นี่ โอ้โห ดอกเห็ด โอ้ย เนี่ยมันต้องรุ่นอย่างเงี้ยทุกคน ขาเขาอะควรจะแบบใหญ่ๆ อวบๆ แบบเนี้ย มันถึงจะน่าเก็บ แต่มันก็ไม่ได้มีทุกป่าเนาะ แต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบเนี้ย คือแบบขาอวบๆ อะ โอ้โห ดูค่ะ โอ้ย ดูขานี่สิ แตกไปหมดเลยเนี่ย มาดูนี่สิ นี่ก็ได้อยู่ นี่ โอ้โห แต่ดอกนี้แบบ perfect มาก perfect มากเลยดู ใครขอแกงข่าไก่ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดู รอให้มีเวลาว่างก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดู แกงข่าไก่เห็ดเหลือง เห็ดมันปู โอ้เหลืองเกิน เหลืองเกิน รู้สึกว่าตอนนี้ขาเป็นเหน็บไปแล้วจ้ะ เหน็บกินไปแล้ว เห็ดเหลืองที่ฟินแลนด์ขายได้ราคาดีนะคะ เราจะไปขายเองตลาดตอนเช้าก็ได้ ก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าใครไม่มีเวลาขายหรือว่าแบบไม่กล้าไปขายเงี้ยก็ส่งโรงงานค่ะ บีก็รู้จักแต่คือแบบ ไม่ได้เอาไปส่งอะทุกคน ปีนี้เขาก็โทรตามมีเห็ดเหลืองส่งหรือเปล่า แต่คือเขาจะทำเป็นแบบว่าปิโตปาลาเวลุก็คือแบบว่าเป็นจัดงานเลี้ยงแล้วก็ทำอาหารกลางวันให้เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะมีแบบว่าคาเฟ่ของเขาอ่ะเขาจะเอาไปทำพายนะคะพายเห็ดเหลืองอ่ะทุกคน นั่นแหละบีก็บอกว่าโอ๊ย ยังไม่มีเยอะเลยปีนี้อะไรเงี้ยเขาบอกมีเมื่อไหร่ก็เอามา แล้วให้ราคาดีด้วย โอ้โหเหน็บกินจ้ะดอกสุดท้ายท้ายสุดเหลืออีกดอก นี่ไปต่อ โอ้โหแค่ปัดก็มัน ไป อู้ ว่าไปนี่ เจอเห็ดไข่ เห็ดไข่ล่ะเห็ดไข่ล่ะเดี๋ยวดู ได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ได้อยู่นี่ไป แต่ว่าทุกคนดู เจออีกแล้ว อันนี้คือ น้ำหมัก อ๋ออิโซฮาเปโรอันนี้คือขาเดี๋ยวนะอ๋อขาแดงเหมือนกันขาแดง ดู น่ารักมากเลยอ่ะ ขอเธอนี่ โอ้โหอ่อนสุดๆ